สตรีผู้อยู่กึ่งกลางระหว่างช้างเหนือกับเสือใต้ มีการอุปมาอุปไมยเปรียบเปรยสองแม่ทัพผู้ยิ่งใหญ่ของพระเจ้ากรุงธนบุรีคือ พญากาวิละกับเจ้าพระยาสุรสีห์ว่ามีฉายาประดุจพญาช้างแห่งเมืองเหนือ พญาเสือแห่งเมืองใต้ เรียกได้ว่าเป็นยอดนักรบที่ปราบข้าศึกอย่างเกรียงไกรที่สุดในยุคสมัยนั้น ชนิดที่ว่าต่างก็มีฝีมือระดับพระกาฬเฉือนกันไม่ลง และช่างบังเอิญเหลือเกินที่สตรีแห่งล้านนา นามเจ้าศรีอโนชา ต้องมาอยู่ตรงกลางในฐานะเป็นพระน้องนางแห่งพญากาวิละ พระเจ้ากรุงเชียงใหม่ และเป็นอัครชายาของสมเด็จพระอนุชาธิราช กรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถ วังหน้าพญาเสือ เจ้าศรีอโนชาได้สมรสกับพิษณุวาธิราช ภายหลังดำรงพระอิสริยยศเป็นสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถ กรมพระราชวังบวรสถานมงคล หรือวังหน้าในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ซึ่งเป็นพระอนุชาธิราชเจ้าในรัชกาลที่หนึ่ง เหตุที่ทั้งสองพระองค์ได้สมรสกันนั้น ไม่ใช่เหตุผลทางการเมืองอย่างเดียว เพราะเจ้าพระยาสุรสีห์ได้สู่ขอเจ้าศรีอโนชาด้วยเหตุผลแห่งความสนิทชอบเสน่หา เจ้าศรีอโนชาเป็นที่ต้องใจของเจ้าพระยาสุรสีห์เมื่อครั้งที่ตามเสด็จสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี ยกกองทัพขึ้นไปรบพม่าที่ล้านนา เจ้าพระยาสุรสีห์ได้พบเจ้าศรีอโนชาจึงได้สู่ขอจากเจ้าฟ้าชายแก้ว ตามพงศาวดารโยนก ฝ่ายเจ้าพระยาสุรสีห์มีจิตปฏิพัทธ์ในนางศรีอโนชาน้องเจ้ากาวิละจึงใช้ขุนนางผู้ฉลาดมากล่าวสู่ขอต่อเจ้าฟ้าชายแก้ว และเจ้าพี่น้องทั้งเจ็ดคน ก็พร้อมใจกันนำนางศรีอโนชาไปยกให้แก่เจ้าพระยาเจ้าศรีอโนชาเคยสมรสกับชายผู้หนึ่งมาก่อนแล้ว ระบุว่าขณะนั้นเจ้าศรีอโนชาอยู่ในเมืองเชียงใหม่ เพิ่งแต่งงานกับเจ้าลาวพุงดำผู้หนึ่ง คนล้านนานิยมสักหมึกดำ คนสยามจึงเรียกว่าลาวพุงดำ ทหารได้จับตัวพัสดาของเจ้าศรีอโนชามาถวาย เจ้าพระยาสุรสีห์ ครั้นเจ้าพระยาสุรสีห์ได้เห็นเจ้าศรีอโนชา เกิดมีพระทัยปฏิพัทธ์ รับสั่งให้นำตัวพัสดาไปจำตรวนไว้ และเกลี้ยกล่อมเจ้าศรีอโนชาว่าจะทรงเลี้ยงเป็นพระชายา อย่าได้คิดอะไรกับผัวเดิม จากนั้นซักไซ้ไล่เลียงว่าอยู่กินกันมากี่ปี เจ้าศรีอโนชาตอบว่าเพิ่งแต่งงานได้แปดวันก่อนเมืองเชียงใหม่แตก หากจะชุบเลี้ยงข้าเจ้าในฐานะบาทบาริจาริกานั้น ขอให้ปล่อยภัสดากลับไปบ้านเมืองของเขาเถิด อย่านำไปเป็นเชลยทางใต้ให้กินแหนงแคงใจเลย เมื่อเจ้าศรีอโนชาได้เสด็จลงมาที่กรุงธนบุรี ถวายงานรับใช้พระยาสุรสีห์แล้วนั้น ก็มีพระประสูติการ พระธิดาพระองค์หนึ่งคือเจ้าฟ้าหญิงพิกุลทอง ประสูติเมื่อพ.ศ. สองพันสามร้อยยี่สิบ ต่อมาเมื่อเกิดเหตุความวุ่นวายในกรุงธนบุรี เจ้าศรีอโนชาถือเป็นวีรสตรีพระองค์หนึ่งในช่วงเปลี่ยนแผ่นดินกรุงธนบุรี พระองค์ได้ช่วยพระยาสุริยะอภัยจากนครราชสีมา ปราบกบฏพระยาสรรค์ เจ้าศรีอโนชาได้ระดมชาวล้านนาที่อาศัยอยู่ที่บ้านปากเพียว แขวงเมืองสระบุรี ซึ่งถูกเทครัวมาจากเมืองเหนือ เข้ารวมกับกองทัพพระยาสุริยะอภัย เมื่อยกกองทัพเข้าปราบกบฏพระยาสรรค์ เจ้าศรีอโนชาได้บังคับบัญชากองทัพเรือชาวมอญเข้าตีกนาบจนฝ่ายกบฏพระยาสรรค์พ่ายแพ้ เมื่อผลัดแผ่นดินเถลิงเจ้าพระยาจักรีเป็นพระมหากษัตริย์แห่งพระราชวงศ์จักรีแล้วนั้น เจ้าศรีอโนชาก็ได้รับสถาปนาขึ้นเป็นเจ้าครอกฟ้าศรีอโนชา พระอัครชายาเธอในกรมพระราชวังบวรสถานมงคล เจ้าศรีอโนชาหรือเจ้ารจจา พระอัครชายาในสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาทแห่งราชวงศ์จักรี กรุงรัตนโกสินทร์และเป็นพระขนิษฐาในพระเจ้ากาวิละแห่งเมืองเหนือ เจ้าศรีอโนชาทรงมีบทบาทในการปราบพระยาสรรค์ในช่วงเหตุการณ์ความไม่สงบในตอนปลายสมัยกรุงธนบุรี ถือเป็นเจ้านายฝ่ายในจากเมืองเหนือที่มีบทบาทในการเชื่อมสัมพันธภาพระหว่างราชวงศ์จักรีกับราชวงศ์ทิพย์จักร เจ้าศรีอโนชาหรือเจ้ารจจา ประสูติเมื่อจุลศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสอง ปีมะเมียโทศก หรือพ.ศ. สองพันสองร้อยเก้าสิบสาม ในช่วงกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย เป็นพระราชธิดาพระองค์ที่สี่ในเจ้าฟ้าสิงหราชธานี เจ้าฟ้าหลวงชายแก้ว ผู้ครองนครลำปาง กับเจ้าแม่จันทาราชเทวี และเป็นพระราชนัดดาในพระยาชัยสงครามทิพช้าง กับเจ้าแม่พิมพาราชเทวี ซึ่งเป็นองค์ปฐมวงศ์แห่งราชวงศ์ทิพย์จักรมีพระภารดาและภคินีรวมสิบพระองค์ ขณะที่พระเจ้ากรุงธนบุรีบ้านเมืองกำลังอยู่ในสภาพอ่อนแอปวกเปียกอย่างถึงขีดสุดไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ ฝ่ายพญาสันได้ลุแก่อำนาจทำการจองจำพระเจ้ากรุงธนบุรีไม่มีใครสามารถปราบกบฏพญาสันได้เลยขณะที่เจ้าพญามหากษัตริย์ศึกและเจ้าพญาสุรศรี ยกทัพไปสู้รบกับเขมร ในปีพ.ศ. สองพันสามร้อยยี่สิบสี่ ในการปราบพญาสันเจ้าศรีอโนชาได้เกณฑ์ชาวลาวที่ปากเพียวสระบุรีเข้าผสมกับกองกำลังของพญาสุริยอภัยจากนครราชสีมา รวมประมาณ หนึ่งพัน คน ยกเข้ามาต่อสู้กับพญาสันที่ธนบุรี การปะทะกันครั้งแรกฝ่ายพญาสุริยอภัยได้เพียงพล้ำเจ้าศรีอโนชาจึงบัญชาการกองทัพเรือชาวมอญเข้าช่วยตีขนาบ เจ้าศรีอโนชาได้ช่วยพญาสุริยอภัยปราบพญาสันช่วงเกิดความไม่สงบในปลายสมัยกรุงธนบุรี เว้นแต่เพียงวีรกรรมของเจ้าศรีอโนชาซึ่งทำการส่งคนไปเกณฑ์ชาวไทยยวนหรือไทโยน มาจากคำว่าโยนกหมายถึงไทยล้านนา ที่อาศัยอยู่ที่ปากเพรียวหลายร้อยนายลงมาโดยมีข้อแม้แลกเปลี่ยนว่า ภายหลังจากเสร็จศึกครั้งนี้แล้วชาวเมืองปากเพรียวจะไม่ต้องถูกเกณฑ์มาเป็นไพร่ พร้อมจักปูนบำเหน็จให้อยู่ดีกินดี ในเมื่อกูมีชีวิตกูบอกให้สูได้ทำการบ้านการเมืองจักฮื้อสูสะดวก ค้าขายกินตามสบาย ชาวบ้านปากเพียวอาสาเข้าจับเอาพญาสิงห์ พญาสันได้แล้วฆ่าเสีย เจ้าครอกศรีอโนชาหงายเมืองได้ไว้แล้ว ให้ไปเชิญเอาเจ้าพญาจักรีเจ้าพญาสุรศรีสององค์พี่น้อง เข้ามาผ่านพิภพขึ้นเสวยราชเจ้าพญาจักรีเป็นพี่กษัตริย์องค์หลวง เจ้าพญาสุรศรีคนน้องปรากฏว่า ล้นเกล้าล้นกระหม่อมกรมพระราชวังบวรสถานมงคลวังหน้า ในการนี้เจ้าศรีอโนชาเองก็ได้รับความชอบไม่น้อย ซึ่งเพิ่มพูนอำนาจและความไว้วางใจต่อราชวงศ์เจ้าเจ็ดตน และหลังจากการทราบข่าวการปรับดาภิเษกของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก พระเจ้ากาวิละได้นำเจ้านายพี่น้องลงมาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ทรงพระกรุณาเป็นอันมากจึงโปรดเกล้าให้เลื่อนพระยศพญากาวิละ ขึ้นเป็นพญาวชิรปราการเจ้าเมืองเชียงใหม่แทนพญาจ่าบ้าน ที่เสียชีวิตลงในปลายกรุงธนบุรี เจ้าศรีอโนชาหรือเจ้ารจจาสิ้นพระชนม์เมื่อวันอังคารที่ ห้า มิถุนายน พศสองพันสามร้อยหกสิบสี่ ขณะมีพระชนมายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปี กู่บรรจุอัฐิตั้งอยู่ทางทิศใต้ติดกับกำแพง เป็นที่บรรจุอัฐิของท่าน ตั้งอยู่ทางทิศใต้ติดกับกำแพงด้านนอกของวัดพระธาตุลำปางหลวง อำเภอเกาะคา จังหวัดลำปาง เป็นกู่ที่มีลักษณะเป็นแท่นบูชาดอกไม้ เจ้าศรีอโนชา แม่หญิงแห่งล้านนา ได้สร้างวีรกรรมหงายเมืองให้สองพี่น้องแม่ทัพเอกแห่งกรุงธนบุรี และเป็นอดีตขุนนางแห่งกรุงศรีอยุธยา ได้ปราบดาภิเษกและสถาปนาราชวงศ์ใหม่แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ จึงตระหนักและยกย่องเจ้าศรีอโนชาว่าเป็นพลังสำคัญที่อยู่เบื้องหลังความสัมพันธ์ระหว่างราชวงศ์จักรีกับตระกูลเจ้าเจ็ดตน ซึ่งเป็นเจ้านายฝ่ายเหนือแห่งล้านนามาตราบถึงปัจจุบัน จึงสมควรที่เจ้าศรีอโนชาจะได้รับการยกย่องสำนึกรำลึกถึงพระคุณเกียรติคุณอันยิ่งใหญ่ ให้แก่อนุชนรุ่นหลังสืบไป